อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี YouTube อดุลชาแนลพี่น้อง ตอนนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยทำการปิดไปให้ เอฟ ซี ลูกค้าเก่าเด้อพี่น้องทางหนองคาย อืม เพื่อที่เชื่อมั่นเชื่อใจในการพัฒนาของ ไอ้ อดุลชาแนลพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นลูกเจ้าเยี่ย อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ลูกเจ้าเยี่ย ช่วงนี้ลูกเจ้าเยี่ยกำลังทำการ อันนี้ผสมไป เริ่มผสมไปสี่หาแม่แล้วพี่น้องตัวนี้เป็นลูกเจ้าเยี่ยอีก ชุดหนึ่งพี่น้องเนี่ย ค่อนข้างที่ ก็ดูโครงสร้างดีพี่น้องตัวนี้ ลูกเจ้าเยี่ย เนี่ย ชุดพีเพิ่นนี่ผลงานพี่น้องตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยพี่น้องตัวนี้ เป็นลูกเจ้าเยี่ย นี่พี่น้อง ตัวนี้ ปีหน้าเราทำเชิงพาณิชย์พี่น้องแบ่งทุกตัวแบ่งไก่นุ่มๆเป็นสี่แล้วพี่น้องแบ่งให้ เอฟ ซี เขาไปเรียนตัวนี้ลูกค้าประจำที่หนองคายพี่น้องเพิ่นเชื่อใจเชื่อมั่น ในการพัฒนาของอดุลชาแนลพี่น้องเนี่ย การพัฒนาเขา อันนี้ ปีนี้โครงสร้างดีพี่น้อง โครงสร้างดีจับสวย เน้นกระดูกโครงสร้าง จับแข็งปกเลยพี่น้อง จับแข็งดีพี่น้องนะไก่นุ่มๆยังไม่ได้ทำอะไร เนี่ยไก่ตัวนี้เจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อเนี่ยไก่เจ็ดเดือน เป็นไก่หนุ่ม จะทำการปิดไปให้ เอฟ ซี ทางหนองคายลูกค้าลูกค้าประจำลูกค้าเก่าแล้วพี่น้อง คนเสียใจ เนี่ย ปีหน้าจะได้ อันนี้เป็นเชิงพาณิชย์พี่น้อง แบ่งทุกตัวไม่กักไม่เก็บพี่น้อง แต่พลาตรงกันเขาก็แบ่งพี่น้องเป็นไก่หนุ่มเราแบ่งก็แล้ว แบ่งเฉพาะไก่หนุ่มพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เป็นลูกเจ้าเยี่ย อีกแม่หนึ่งพี่น้อง จะได้กับฝากติดตามนะพี่น้อง ลูกเจ้าเยี่ยตัวนี้ คิดว่าค่อนข้างสิบ่ผิดหวังพี่น้องลูกเจ้าเยี่ย กระดูกโครงสร้างดี กระดูกโครงสร้างดีจับสวยพี่น้อง แข็งปกเลยพี่น้อง ไก่นุ่มๆนะพี่น้อง มีแข้งหน้ามีเหลี่ยมพี่น้อง ลูกเจ้าเยี่ย นี่แหละพี่น้อง ปีหน้าสไตล์ จะทำเป็นของอดุลชาแนลกับ YouTube น้องมีกระตั้งครับผมพี่น้อง เริ่มพัฒนา เติม เติมกระดูกโครงสร้าง ปากเร็วตีนเร็วพี่น้อง ดูโครงสร้างมากๆพี่น้อง ทีนี้เราทำกระดูกโครงสร้าง พัฒนา การพัฒนาบ่มีวันสิ้นสุดพี่น้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เอฟ ซี มันถามมาหลายตัวนี้ได้ทำการปิดเด้อพี่น้องเด้อ เบิดชุดนี้ก็รออีกปีหน้าพี่น้อง เป็นลูกเจ้าเยีย ทำเป็นเชิงพาณิชย์แบ่งทุกตัว บ่กักบ่เก็บพี่น้อง นี่ตัวนี้อีกพ่อหนึ่งพี่น้องตัวนี้ลูกอีกพ่ออีก คนละพ่อกับตัวนี้เป็นลูกโบแมนเจ้าเยียตัวนี้เจ้าแดงเจ้าแดงน้อยพี่น้องอันนี้เจ้าแดงน้อยแดงหน้าหน้าข้าง ตัวนี้เป็นพม่าเหลี่ยมเจ้าเยียเป็นพม่าเหลี่ยม มาได้เชิงได้พี่น้อง จะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe นำเด้อพี่น้องฝากติดตามให้นำเนี่ยก็มีกำลังใจทำคลิปจะได้ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ